ครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ มาแล้วพี่น้องชวนชมไผ่น้อยเรานะครับ หลังจาก มีการอพยพนะครับ จากสุรินทร์ไปกรุงเทพจากกรุงเทพกลับมาสุรินทร์พี่น้อง ก็เลยไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยพี่น้องครับ วันนี้มีโอกาสพี่น้อง ก็เลย มา พบเจอกันนะครับ ก็วันนี้พี่น้องครับเจอกันเป็น ครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลยนะครับ ก็จะพาพี่น้อง FC มาดูชวนชม ที่ผมเอาลงกล่องไว้นะครับ ที่ผมแขวน ที่ถอนขึ้นมาล้างรากนะครับ มาดูว่ามันจะเป็นเช่นไรพี่น้อง ตอนนี้ก็ไล่ปลูกแล้วพี่น้องครับ ผมก็กลับมาเกือบจะ1 เดือนแล้วนะครับ หาวัสดุอุปกรณ์ปลูกพี่น้องนะครับ ไม่เหมือนกรุงเทพหาง่ายหน่อยนะครับ คราวนี้เจอกันพี่น้องครับ มาดูชวนชมที่ ถอนขึ้นมานะครับ แขวนและเอาลงกล่องไว้3 เดือนแล้วพี่น้อง บางต้นด้านหลังผมเนี่ย ผมก็ไล่ปลูกบ้างนะครับ ส่วนดิน เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะลงเรื่องของดินให้พี่น้องครับ มาอยู่บ้านนอกนะครับ จะใช้ดินแบบไหนดีนะพี่น้อง จำเป็นจะต้องใช้ดินถุงไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง FC มาดูกัน วันนี้ก็แดดจ้าหน่อยพี่น้อง ท้องฟ้าโล่งหน่อยนะครับ ชวนชมที่ถอนขึ้นมาพี่น้องครับ3 เดือนนะครับ อย่างต้นนี้พี่น้องนี่3 เดือนแล้วครับนี่ เอาไว้ในกล่องอย่างเดียว นี่ไม่รู้จะชัดหรือเปล่านะพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นตอซากนะครับตอซากพี่น้อง ตั้งใจจะทำให้มันเป็นตอซาก นะครับ รากตะขาบเอาไว้นั่งแท่นไม้สีเหมือนเดิมนะครับ สภาพพี่น้องครับ3 เดือนที่ไม่เคยปลูกเลย รากก็จะเขียวแบบนี้ นะครับ บางต้นก็ อาจจะมีเหี่ยวบ้างนะพี่น้องถ้าต้นมันเล็กจริงนะครับ ต้นมันเล็ก มันก็จะเหี่ยวบ้างนะครับ ถ้าเราเอาลงดินปลูกเขาก็จะฟื้นตัวเหมือนเดิม นี่อย่างเนี้ย เห็นไหมพี่น้องครับนี่ต้นมันเล็กนะครับเล็กกว่า ขวดยาคูอีกนะครับ มันก็จะมีลำต้นเหี่ยวนะครับเหี่ยวหน่อย แต่ถ้าเราเอาลงดินปลูกเดี๋ยวเขาก็จะฟื้นเหมือนเดิมพี่น้องนะครับฟื้นเหมือนเดิม อันนี้ก็ไม่ต้องไปกลัวนะครับไม่ต้องไปสนใจมัน ตัวนี้ ผมก็มานั่งตัดนะครับรากมันยาวพี่น้อง ผมก็ตัดเอาปูนแดงป้ายไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเอาไว้ทำต่อ เอาไว้ทำต่อนะครับ ต้นที่มันแข็งแรงมันก็ไม่เหี่ยวพี่น้องครับ ก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับการถอนชวนชม เราจะต้องถอนขึ้นมาล้างรากสะอาดนะครับ เอาไปแขวน หรือเอาไปวางไว้ในร่มก็ได้นะครับ ชวนชมเราก็จะเหมือนเดิมครับ พี่น้องครับ เอาลงดินปลูก ไม่ถึงเดือนหรอกพี่น้องครับเนี่ยอย่างนี้ไม่ถึงเดือนนะครับเขาจะฟื้นตัวไวมากพี่น้อง รากเขาเดินแล้วนะครับรากเดินก็คือรากมันสีเขียวเนี่ยเห็นไหมรากเขียวๆนะครับ เราเอาลงดินปลูกนะครับ ไม่ถึงเดือนหรอกเขาจะฟื้นตัวไวมากพี่น้องนะครับ ส่วนต้นใหญ่ๆอย่างอาราบิคัมตัวนี้นะครับ ผมจะเอาให้ดู เอาไว้ในกล่องพี่น้องครับ เอาไว้ในกล่องนะครับแล้วก็เอาออกมาแขวน ปรากฏว่า มีแต่ใบนะครับใบเขียวเต็มต้นเลยนะครับ ทั้งอาราบิคัมทั้ง ราชินีพันดอกนะครับราชินี อยู่ด้านโน้นพี่น้องครับ แขวนไว้นะครับ ใบมาเต็มต้นเลย แค่รอเวลาพี่น้องครับหากระถางก่อน ต้องหากระถางใหญ่นะครับหากระถางใหญ่มาสัก3ใบนะครับ ก็ไป เลาะหาดูแล้ว ใบละ60 บาท เป็นกระถางพลาสติก ก็คงจะต้อง มีเวลาก่อนนะครับเดี๋ยวจะไป เอามาปลูกดูนะครับ ส่วนที่แขวนไว้เนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้ดูพี่น้องนะครับ นี่เลยพี่น้องครับ อาราบิคัมนะครับเห็นไหม พี่น้องเราจะสังเกตเห็นนะครับนี่ ไม่มีผลกระทบใดๆเลยนะครับหลังจากที่เราถอนล้างสะอาดนะครับตัดริดใบ จะเอาไปแขวนเลือกไว้ในกล่อง ขอแค่อย่าให้มันโดนแดดนะครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้มันใหญ่มากพี่น้องมันใหญ่นะครับเป็นอาราใบขนพี่น้อง อาราใบขนนี่จับดูจะรู้เลยนะครับด้านบนนี่ จะเป็นสากๆนะครับเขาเรียกอาราบิคัมใบขน ตัดแต่งรากเอาไว้นะครับเพื่อทำการปลูกพี่น้อง นี่นะครับที่ผมบอกให้ถ้ามีการถอนต้องมีการแขวนนะครับแขวนไปเลย ขออย่างเดียวอย่าให้โดนแดดพี่น้อง ชวนชมก็จะ มีสภาพแบบเดิมๆเลย หลังจากที่เราตัดริดใบออกพี่น้องครับ ใบเขาจะเกิดมาแบบนี้แหละ แต่ถ้าอยากลองดู แขวนไว้แบบนี้นะครับนี่เห็นไหมเขาสะสมสารอาหารไว้เรียบร้อยนะครับ แขวนไว้อีกนะครับต่อไปก็ จะมีดอกนะพี่น้อง เขาจะ มีดอกออกมานะครับ หลังจากที่เราแขวนไว้นานเกินนะครับนี่ดอกก็จะตามมาพี่น้อง เนื่องจากเขากลัวตายนะครับ ชวนชม เมื่อกลัวตายก็จะ มีดอกนั่นเองนะครับนี่ ก็แนะนำนะครับพี่น้องครับยิ่งช่วงฝนแบบนี้นะครับ ใครที่มีไม้ถอนแล้วก็แขวนไว้ก่อนนะครับ รอดูสภาพอากาศพี่น้อง ว่าฝนจะ หายตอนไหนนะครับ เราค่อยเอาลงปลูก อย่างผมนี่จะไล่ปลูกนะครับเดือนนี้ก็เดือนกันยาแล้วพี่น้อง จะไล่ปลูกนะครับ ให้เขาได้รับน้ำฝน ก่อนที่ฝนมันจะหมดไปพี่น้องนี่นะครับ ใบมาเต็มต้นนะครับ ไม่มีผลอะไรพี่น้องนะครับผมไม่มีผล แขวนไว้เลย ไม่มีเวลาปลูกก็ต้องแขวนไว้นะครับขออย่างเดียวอย่าให้โดนแดดนะครับ แดดจะเผาเอานะพี่น้อง ก็ EP นี้ก็ มาทักทายพี่น้องเหมือนเดิมนะครับ ส่วน EP ต่อไปคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะ ไปเอาดินมานะครับ จะผสมดินให้พี่น้องดูว่าการอยู่บ้านนอกแบบนี้นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อดินถุงนะพี่น้อง ไม่จำเป็นจะต้องซื้อดินถุง สำคัญเหมือนเดิมก็คือมะพร้าวสับเล็ก สับเล็กสับใหญ่นะครับ ก็แนะนำใช้แค่สับเล็กก็พอ เอามาคลุกเข้ากันนะพี่น้อง ดินถุงก็คงไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับ เพราะว่าเรามาอยู่บ้านนอก หน้าดินนะครับเราก็ไปหากวาดเอานะ ไปขุดเอาดินในสวนเรานั่นแหละพี่น้อง เอามาผสมคลุกเคล้านะครับ ผมก็ปลูกไว้หลายต้นแล้วพี่น้องครับนะหลายต้นแล้ว ทั้งไม้สีไม่มีแล้ว น่าจะเหลืออยู่สัก2ต้น เป็นละอองทองมายานะครับ ที่ผมยังทำไม่สำเร็จนะครับยังไม่เสร็จ เดี๋ยวขออนุญาตเอาไม้ไปแขวนไว้ก่อนพี่น้อง ครับ ครับพี่น้องครับก็ยังไงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับที่ยังติดตามและเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ อาจจะผิดพลาดบ้างก็ต้องกราบขออภัย นะครับ ครับผมพี่น้องครับก็เอาไว้คลิปต่อไปพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะ พาไปดูดินปลูกชวนชมแบบบ้านๆกันนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ดินถุงเลยพี่น้อง สำคัญหน่อยก็คงจะเป็นมะพร้าวสับเล็กเหมือนเดิมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่พี่น้องนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้พี่น้องครับลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านครับที่เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ลาไปแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ